แวบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวคอลเลคชันเกมนะครับ ก็คอลเลคชันเกมที่จะมารีวิวเนี่ยคือคอลเลคชันเกมไอ้นี่นะครับผมเกมแบบที่ผมเล่นตั้งแต่เด็กเล็กยันโตนะครับตั้งแต่มาวิลยังไม่เกิดเลยมั้ง <laughs> กลัวอ้างวันนี้กูโดนติดลิขสิทธิ์แน่เลยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวไปทีละอันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปไวหน่อยนะว่าเพราะว่าเมมกล้องเต็มนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งเลยเลยไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มที่นี้ก่อน อันนี้คือ Joy to Supreme นะครับ ซึ่งผมก็เล่นกับเพื่อนนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ก็ถือโอกาสขายเลยละกันก็ขายนะครับ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ นี่ครับ ไปขายในกลุ่มเกมก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็น เกม แปด บิตนะครับผม จี บี นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ สีน้ำเงิน ว้าย ไม่ตก นี่ครับผม เป็นสีที่ผมชอบสุดละ นี่ครับที่สั่งมาเพราะสีเลยนี่ ครับ เปิดได้ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้คือชาร์จแบตแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องสีมันจะมองไม่ชัดหน่อย มีซุปปงซุปเปอร์มาริโอนะครับผม มีซุปเปอร์มาริโอให้เล่นด้วยนะครับผม ก็มันก็สนุกอะ อ้าว แตกครับ อ่ะ เลิกเล่นแม่ง ก็เป็นภาษาจีนภาษา แต่ภาษาไทยไม่มีนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ครับ มี เอ วี ต่อกับ ที วี แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ไว้เล่น เอ้ย ไว้ชาร์จแบตนะครับ อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะฮะ ขายแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเอง นะครับผม อันต่อไปนี่คืออันที่รักที่สุดเลยนะครับ พี เอส พี นะครับผม เช็ดก่อน นี่ครับ ก็มีฝาเก็บ มีเมมเกม ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเกม เพราะว่าเมมเก่าติดไวรัส แล้วก็ไม่รู้ว่าไหนเมมไวรัส อันไหนเมมใหม่ ก็เลยต้องเอาไปลงเกมพร้อมซื้อเมมใหม่เลยครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไร โอเคนี่ครับ นี่ไฟ ไฟขึ้นแล้วเห็นปะ ไฟขึ้นแล้วเห็นไหม ก็นี่ครับ ก็เป็นเกมเล่นได้ นี่ครับ ฮะ ก็นี่ฮะ ก็ ก็ ก็ดี อันนี้ก็มีสายชาร์จแบตด้วยนะครับผม โอเคนะครับ นี่คืออุปกรณ์เล่นเกมทั้งหมดที่มารีวิวในวันนี้นะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกมแค่นั้นเอง นะครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็คือไม่ได้ลงคลิปแล้วมันคิดถึง YouTube อะทุกคนก็เลยมาลงวันนี้นะครับ แต่จะลงคลิปเร็วหน่อยนะครับ สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูก็ถ้าใครสนใจเกมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ใน Facebook ขายกุเกมเก่าก็ได้ หรือไม่ก็มาเจอกับผมที่นี่นะครับผม ผมจะได้ขาย <laughs> พวกนี้สักทีเพราะมันรกบ้านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ